ไปอีกโอเคเห็นไปได้เต่ษัยเด็กซองนะฮะ อโรงงานใส่เด็กซองนะออเลยเถียงมันก็เลยงั้นก็เลยขึ้นยะใส่เด็กรถผิดปกติหาต้องใส่เด็กหนึ่งกิก่อนสิออกมือหน้าวในเะผื่อ,อก,ก็เลื่อยขาม,มาส่งพอโรงงานข้าวหนึ่งเนาะจะหน่อยกระสิเดี๋ยวออกมือหน้าวได้พี่น้อง สบายดีพี่น้องสบายสวัสดีสบายดีเอฟซีเปิ้ลสุขสุขคนเดอ้อพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องงานอินดี้พี่น้องน้องงานมาหอดหน้ากาโดนเติบเลยเนาะพี่น้องดำหน้าได้น้องงานดำหน้าได้หนานหนึ่งเนาะสีดแดงเลยพี่น้องให้นี่ยัง ยังประมาณสองหนาสองหนาหน่อยฐานหนาหนึ่งกับหนาใหญ่ไปขึ้น,น,นอเออโบแมนดำแล้วนี่จังขึ้นไปแม่สบายดีสบายดีพี่น้องดำแล้วนีใช้เจังขึ้นบ่ฟาขึ้นแอกเดี๋ยวบ้านมาซอยน้องผี้องมื้อน,นี้เดี๋ยวบ้านมาซอยดำหน้า หน้ากระดำายากอย่างเพียงเอ้ยผู้เบิง่งที้มีแต่ก่อนดินขโดเคเดจตอน,นี่ขาดบ่ละเอียดเนาะมีหยามีน้ำขั้นกับบ่อใดซอกเนาะเพียงเพราะว่ารถไทยมันมันสอนขั้นบน่ด้ดนะนนอดบ,คบ่ครบดำยากเป็นอย่างเพียงเอ้ยแถวแคบฮะแถวกลางกับบ่อนยากบ่อนง่ายเพียงเพราะว่าจอนนี่ขาดบ่อายากละเอียดเป็นใดเนาะแต่กะ รถไทยก็สอนขั้นบ่ไดเพียงดับลำบากคนดำนะอยู่แถวแจนจากแถวแจจากแถวกลางนั้นกระดำได้นานหนึ่พี่น้องดำแล้วนานหนึ่งหน้อยกระสีได้ขึ้นเพราะว่าตอนนี้กร็ดมุ่งกลัวแลสิบเอ็ดมุกก่งซีหาสิวมั้งพี่ง สิบสองมงยังเนาะสิบสองมงยังยังประมาณสิบนาทีส้านาทีครับหน้ากระดำลายลายเติบเลยเนาะพี่น้องเอาตะกาเพิ่มอีกสองตาพี่น้องเยคุ่นแหละจ้งงามได้ได้สีเดี่ยว เรียบร้อยพี่น้องวันนี้ดำแล้วเรียบร้อยเนาะขึ้นวันนี้พี่น้องอุ้ยสามสี่เดวดำมันดำยากพี่น้องเอ้ยเป็นเบื้องทั้งขางน้องอันดำแห้งปักนิดเดียวนิดเดียวพี่น้องบ่งมีดินปักเนาะนี่เนีปักใส่กี่ดินน้อยเดียว หนะาเห็ดยังกินเขาเพ่นตรงใกล้ปะไปขึ้นพี่น้องไม่ฮาก,กินข่าวหาเห็ดกนินวันนี้ใกล้อ,อกเดียววะ เพียงเพียงตอวนี้ฮาสีมาเห็ดเห็ดเอียงเนยหอมไก่เนาะไกดีพี่น้องเขาชื่อ่อมไก่ใส่ผักขาดเนาะพี่น้องผักขาดในห้องก็ไปเก็บเอาอยู่ในไฮไลน์เนาะหอมไก่กินข้าวเที่ยงพี่น้องหลังจากที่ขึ้นมาแต่ดำหน้าเนาะหิวข้าวแหงๆพี่น้องมื้อนี้หอมไก่ได้เมนู อาหารดีเพียงออมไก่นี่ถือว่าอาหารดีเลยดีกว่าแกงนอไม้แกงนอไม้มักินูหลายนวเนาะเอออันนั้นใบขี้เล็กขนาะมีอยู่บ่ป่ะว่าจะเอาใบขี้เด็กมาออมจากมีอยู่บ่เออ บอะเทีวันน่นอยเทวอยงอันนั้นจะบ่มีว่าจะเบิ่งเจกแก่แจกใบขี่เด็กมาออมนะเอไปัลงมาลงมลไดนน่าีาาา่เห็น,เน,น,น,น้เป็นขบ,บือเพียงตามเหียบ้อยแลวเนะาะตามอีกวัวก่เลย Mình sẽ Khúc này mình khúc ở bán Nó mà té hướng để có một đẻ nó mới sống Bà xúc mạng Nên nói nó mà tế mượn

เออโบมีบัตรซื้อค่าขายสิไปนะพี่ร้องไป่วาจไปสักดสิเห็ดบัตรซ้ำบัตรไปบอเบาว่าอันนี้ใช้กดสิมีเดียวมีแต่อันนี้บัตรนะแกมาเข้าไปได้มืออันนี้แต่เข้าไปซ้ำบัตรบางอย่างเราไปเห็ดบัตรมือเดียวเห็ดบัตรมันเป็นบัตรอ่ะน้องพสองที่น้องอันเบามือเดียวก็คือบัตรแบบอาจจะผ่านแดนไปแต่ อุบลบอลเดียวพียงออกจากเกีอุบลบ่ได้นี่สวดแล้วเ่ยแต่ไปได้แต่สามบ้านเนาะไปถือเงี้ยไปถือเง้ยเขาไปถือแพทหาย่ะก็ไปแม่น้องอันี่ไปขวฉากวักชีนสิได้ใส่เงินอีแสงไปบ้านไหนคุณไปฉากวัคซีนเลยตอนแรกคุณเมื่อตะเวนอ้าขอเชินทานเลยมานี้

รังเดบมาดำนะังเดบมาว่างเดบันจะไเอร์านี่มูนีเอฟซีเเมนบอกว่าเดี๋ยวฝนตกนะที่สิทีอาจจะถึงท่วมกูก็เลยตื่นชเกา่นแี่แม่ดแม่่ยเขายขามือสิเทนำเขาช่องหลอดะไรตนนาะ

มันสุกก็ท้าขอบเบือมันอันนั้นขอเบือมันสุกตอนนี้เ้าชิใส่ผักขาดเนี่ักครัเป็นหืนหืนพี่เลาพอมหืเราเมจหืดนิดนึงมันจะขายแบบพัก ไาเอียงไหมบ่ข่าข่เอีงนบ่ชาข่ก็ักเียเาันตงโอ้ยเม่เอาดอกให้ขึ้นแนี่ดอก่เดียวอันไเปก่ล้น่าี่ี่นอเรียบร้อยเลยเนาะใส่กราษแบนี้ก็ไปทาเตรียมกินเลยพี่น้องถูกแล้วพี่น้องไป เตียมกิน,น,น,นข่าพี่น,อน้องมันเาแนน้นปแทอ๋อมาให้เน่เด้อลงนิวไปเอาคาตังกลองมาไปล่ะคาตังก,องก้องมาล่ะมานั่งกินอยู่นี่เตรียมกินข่าแบบนี้พี่นอ้องเดวเดียบดอดเดนะ้เนาะตัวนน้นเป็นแจวแจวเ,าเานาะพี่นอ้องเจวสิกินกับเพชรไปบงไปึงในช่อง ไปในซองเก่าเนาะฝากไงอ่ะฝากไปเบิ่งเดื่มเฮ็ดแจ้วเนาะพี่น้องสีหนึ่งเทปพี่ใหม่ก็ร่างหนึ่งเู่เนาะพี่น้องไปเบิ่งในช่องเอียงสื่อซองจ้ะไปเบิ่งในช่องพี่ใหม่น้องพี่ใหม่สลับไต้เด้อพี่น้องถ้าพี่น้องอยากเบิ่งเนาะหนึ่งเทปกระสีไายน้ำกันเนี่ยนาะเพราะว่าสิกินเข่าเวลาเดียวพี่น้องเอ้ยตักเลยสีมาตักแกนพี่น้องบ๊อบดีจุ่งเขาเบื่อไวราย ใส่เลือดเบิดเลยไม่จง,งเขเบื่อปวลาใส่เป็นคจุขาเบื่อเจ้ามุ้งนะคอยบริยุไ<า>บไวใช้ยุบอันเนาะม้นะคอยบริยุบไปซะว่าเสียได้ต<ม>่เกลือเตใส่ลยตัวเป็นตัวพี่น้อง,องเอ้เขาเบื่อยีรใช้ย่บประเด็ หอมไมดีเป็นต่เสียพี่น้องหอดเว้เดนหาอมเนาะม่อสอบ่ากอีเหจ้ามาเด้อพี่น้องกินข้าวน้องเออก็ใชจานอ๋อสยน้ำกรนโดดเอาโทรศัพท์มาไายได้อยู่หรอเาะได้สิได้่ทยตอนกิน สดไปมาเดอดเกินข้าวมามาถามว่าอันนั้นเป็นเท็ดชี้ปีไปหาเพี่องปเป็นจะแสี่ไปดีกินข้าวเพื่อนไหยใครเป็อนตเ็นห่าเสียไปให้กองบนี่จัหันมาจ่อยป้าพี่น้องเท็ไปบงเนผุนเดือดสองปีไม่ซาลาแต่พี่น้องเยบนหท เผ่งนี่น้องทางบานอื่นประเทศเผ่งทางฟังไคไม่ยัเบก่ตเตนอที่จบอกเอาวงฟงเจ่ยวเาดีเมาเรอมาเรมาถามว่าจที่ก่อนว้าทีก็เด้เนี่ยถ่ายจอลงมาเจอทงเจนท้งหลังไปเปลี่ยนอไรแบเ่าเกลือหรือเ จ้นนั้นจินดู่นังสิดต้จว่นี่ดีเด้อว่าถามโอ้ห้แจากูบอกชูัง่านนี่หามกัพอทีเราาใช่ไหมะยายได้มากระเถากอูังอยู่บ้านมงืนจึงเอาเ้อู้าจายสิบปีปุนีเขาจะเอาดป่าถามใหุ่นจินเาื้กอนเออท่านอจจะได้มาหนีบมือนีน่คะหรือว่าที่ไดจะได้นี แล้วมันทดขานาดุแม่น่งนางตันปะพ้อปะพ้อก็ดุแกนเกียดต่ะนี่เรื่อยๆมันฉีดหัวขาหนิอันยับ้าพี่อันยับวมั้รืงกิน่าุณกินอยูเคยอิ่มดักจะแก้งเราว่าแถวไก่แก๊งทำไห่สูงเออจ้ปนาข่าวสะบกน่าตีอัดจอยเรียนกันห่อยเขา่าเไปได้ที่อ่ะกูบกูเลยีอ่ะจะวาจเอา ม่พี el, ่ถามหอคุณ so ชิบะชุนชิวันน้ำกะกูสิไปเอ่ะเดื๋ยวอะไี่หมากลัางสิเป็นโรคกะแหน่บางซานี่ก็ได้ไปพอเฮ็ดแต่นนี่่พฝัได้เนี่มัเิกินข้ามันเ็แฉะมันแฉะแล้วมันีนเป็นห่าแลก็ิห่าคนนึงมุชุกเนาะกระโดดนเ็ดี่ เอาดีๆด้นาะแล้ววบาเราเบื่อเห็ดเราเอาต่มือก่อนพูดแม่มานี่ต้นทุกจะบ่นทุกเดี๋ยวรับวมนะว่งง่แล้วเปนยังแล้วเบื่อเห็ดเราบ่นเือเห็ดเพิ่งจะบ่นแล้วแบหนึ่มันุกเออเป็นอะไรเลยแหนึ่งมันทุกเดีวบไนเดี๋ยวเขาวางที่่นเนี่ยแล้วไนยด ดอกเยวอ่ะง่ๆตึงๆตึงชาัวเอเฮ่่อเสมแห้งเ่อน้ำดำเปื่อยๆน้ำแบบปรตีนเนา้ำำาต้ทุกอย่างวเื่อยานีกัวแค่แคดิบอมบ์ขมขมอมจะขมลก้ง่ก็กินโปนเฮ้ยผเคยกินจ่เสืองเ่เิ

ก็มา้ก็มาเขามารูกเขาเอากาเก่าเขาเขาลุกไปบ้านเขาไ่ด้สหลานเาหกนอ้่อนาเขา่างมานานเกิน ใครอยู่กะมันหางเนาะดำจนอ่อนะเนาะน้องผมจะเห็นไอ้เป็งมองโอ้ยเป้งมองน้องมีหางมันจิ้มเขาอยู่กับันมาสั่นนี่ใ่เขาง่ายเบิร์ดมีมาเร็งขาสองคําอิ่มเหรอหน่อยน้อมะเี่น้อ เขาเนี่มาเข่าค่เขาวหุ่นดีนะคนเข้านาแม่ขาบอกว่าตำาเข่าเก่งไปมุกมาคานนะไปส้มโบแบ่แบด้ากกแมาหงบขนาเหนียวกับสได้ใ่ เจอกันใหม่คลิ <S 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 ปนหน้าเด้อเพีองสามารถติดมีน้อยแต่สิดะขอตัวอำนาจภาคจ่าเลยพี่น้องขอขอบคุณขอบใจ FT พี่น้องทุกคนสามารถติดตามครับเพิ่มเลสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเวัสดีบ๊ายบาย